สวัสดีค่ะพี่เบนช่วยแนะนำตัวเองเล็กน้อยนะคะแล้วก็ปัจจุบันกำลังทำอะไรอยู่บ้างคะ
อ๋อชื่อเบนนะคะเบญจวรรณศรีไพรค่ะปกติปัจจุบันก็เป็นช่างแต่งหน้านะคะก็แต่งหน้าทั่วไปเป็น makeup ฟรีแลนซ์นะคะตามช่องข่าวทีวีช่องต่างๆรายการทีวีต่างๆ งานแต่งงานหรืองานทั่วๆไปอะค่ะ
โอเคค่ะอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่เบน มาเป็น makeup artist หรือว่าอยากเป็น makeup artist อย่างเงี้ยค่ะ
อืม พี่เป็นคนชอบคนสวยๆชอบเห็นคนสวยๆชอบเห็น คนมีความสุข ค่ะเพราะเวลาผู้หญิงสวยๆแล้วเนี่ยมักจะยิ้มสดใสแล้วก็มักจะมีความสุข ค่ะก็เลยว่าเฮ้ยถ้าเรามาเป็นช่างแต่งหน้าเนี่ยมันก็จะทำให้เวลาแต่งหน้าเสร็จแล้วปุ๊บ คนที่เราแต่งหน้าให้อะพอเสร็จปุ๊บเขาก็มักจะยิ้มสดใสแล้วก็ดีใจที่เขาสวยแล้วเขาก็มีความสุขแล้วทำให้เราอะค่ะมีความสุขไปด้วยพี่ก็เลยชอบที่จะแบบเป็นช่างแต่งหน้า
เป็นช่างแต่งค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วปัจจุบันมีรับงานประเภทไหนบ้างคะอย่างที่บอกกล่าวมาเลยก็คือ
แต่งหน้า ตาม ช่องต่างๆนะคะช่องทีวีช่องทีวีต่างๆแล้วก็รายการต่างๆแล้วก็ งานแต่งงานงานเลี้ยงงาน ที่เกี่ยวกับต้องใช้ความสวยความงามค่ะงานอิเวนต์งานอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมค่ะ แล้วสำหรับพี่เบนอะไรคืออุปสรรคหรือว่าประมาณว่าปัญหาในการแต่งหน้ามีบ้างไหมคะ
ปัญหาเหรอคะฝนตกการเดินทาง
อืมเป็นเรื่องของการเดินทางมากกว่า
<laughs> สำหรับในบ้านเรานะอย่างอื่นไม่มีปัญหาค่ะ
อืมโอเคค่ะแล้วพี่เบนรู้จักผลิตภัณฑ์ของ o2cara ได้ยังไงอะคะ
โอทูคาร่าอ๋อมีน้องที่รู้จักกันน่ะค่ะ ค่ะเขาใช้อยู่ก็เลยมาเออเนี่ยบอกใช้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยอ๋อได้รู้จักว่ามันคือแบรนด์อะไรนะ o2cara น้องเขาก็เป็นคนแนะนำให้รู้จักค่ะ
แล้วเพราะอะไรพี่เบนถึงเลือก o2cara มาเป็นส่วนหนึ่งในการใช้เป็น makeup อะค่ะ
อืมจากที่ลองเนื้อนะก็เนื้อบางใช้ง่ายค่ะพี่ว่า แล้วก็ ผลิตภัณฑ์เขาค่อนข้างที่จะดีนะคนไทยก็ใช้ได้ง่ายๆโดยที่ไม่ซับซ้อนอะไรเยอะอะค่ะเพราะว่าบ้านเราอากาศร้อนก็จะแต่งนิดๆหน่อยๆแล้วก็หยิบมาใช้ได้เลยอะค่ะโดยไม่ต้องใช้ขั้นตอนอะไรเยอะพี่ก็เลยว่าเออ ใช้ดี
อืมแล้วมีลูกค้าที่เหมือนแบบว่าเวลาพี่เบนไปแต่งหน้าแล้วเขาเจอแบบเห็นแบรนด์ o2cara ค่ะมีถามบ้างไหมคะว่าแบบเป็นแบรนด์อะไรทำไมยังไม่คุ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่เหรอส่วนใหญ่ก็จะเป็น ไหนดูซิมีอะไรใหม่
อื
อันนี้คืออะไร
ม
ไหนไหนไหนมันดียังไงว่ามาว่ามา จะเป็นอย่างนี้มากกว่าก็จะเอ๊ะอะยังไงก็คุยกันไปค่ะ
อ๋อ ค่ะ อยากให้พูดถึงสไตล์การแต่งหน้าของพี่เบนนะคะว่าแบบโอเคถ้าเป็นแบบนี้นะเอกลักษณ์นี้คือต้องพี่เบนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมของพี่จะ แต่งหน้าให้ดูธรรมชาติค่ะเน้นผิว ให้ผิวดูสวย รู้สึกว่าถ้าผิวสวยแล้วอะ ลงสีนิดนึงก็ดูสวยแล้วอะค่ะโดยไม่ต้องใส่สีสันเข้าไปเยอะ
สุดท้ายแล้วค่ะช่วยพี่เบนช่วยแนะนำเทคนิคในการแต่งหน้าชีวิตประจำวันให้สักนิดนึงอะค่ะ
อืม ชีวิตประจำวันก็คือ เริ่มต้นของการแต่งหน้าก็คือต้องดูแลผิวนิดหนึ่งนะเพราะว่าถ้าผิวเราดีแบบ พักผ่อนให้เพียงพอหรือว่าต้องทา moisture หรือทากันแดดบ้างนิดหน่อยนะคะควรจะอะเป็นผู้หญิงอะต้องดูแลเนาะมันต้องให้ผิวสวยเพราะถ้าผิวสวยแล้วทานิดๆหน่อยๆมันก็ดูสวยใช่อืมดื่มน้ำเยอะๆ
ค่ะ ค่ะ อะไรก็ ค่ะ
พอถ้าดื่มน้ำเยอะเวลาทาแป้งทาอะไรเงี้ยติดนะติดดีด้วย
อืม
ผิวจะไม่แห้งผิวเราจะมีน้ำแล้วก็ทานิดๆหน่อยๆอะค่ะอย่างโอทูคาร่านี่เออเนี่ยที่พี่ลองอะตัวเนี้ยนะที่เป็น
ค่ะ
cushion อะ
ใช่
ทานี่หน้าดูสว่างทา มันบางเบาอะค่ะ
ค่ะ
ทาเสร็จก็เขียนคิ้วปัดแก้มทาลิปสติกนิดนึงก็สามารถไปทำงานได้ไม่ดูซีดจนเกินไปมันโอเคค่ะสำหรับคนที่แบบแต่งหน้านิดๆหน่อยๆนะ
ค่ะอืมโอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
โอเคค่ะ